ครับผมวันนี้ผมมาเล่นเกม Counter Strike ภาคที่เก่ามากๆนะครับ ซึ่งผมก็จะมาแค่ประมาณ สอง นาทีพอนะ โอเค ผมใช้ปืนเนี่ยครับ บี สามสอง นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ผมก็จะเล่นให้ดูแล้วกัน เล่นให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นี่ครับ อุ๊ย ต่อไปผมขอใช้ปืน ปืนไรเฟิลนะ อ่า เราใช้ไรเฟิลกัน ถ้าผมจะขึ้นไปยิง ขึ้นไปยิงข้างบนครับ หาโจรอยู่ ไม่ ไม่แน่ใจว่าโจร โจรไปไหน เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดนเหรอ โดนเลย เฮ้ย โอ้โห ตายเองครับ เดี๋ยวผมขอเล่นสักรอบนะ ผมมาสองนาทีพอ ไม่แน่ใจมันจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย โอเค อันนี้คือเล่นฝั่งละสิบคนนะครับ ผมเล่นเป็นตำรวจ อ้าว โจรชนะละ โจรก็นำไปสอง สองต่อศูนย์นะครับ ต่อไปผมใช้ปืนนี่ดีกว่า รอบนี้รอบ รอบสุดท้ายแล้วนะ ถ้าโดนลิขสิทธิ์ก็ตัวใครตัวมัน ไม่แน่ใจว่าได้ยินที่ผมพูดหรือเปล่านะ ถ้าคลิปนี้โดนลิขสิทธิ์ผมจะไม่ ไม่ทำอะไรแบบนี้แล้วนะ แต่ขออย่าให้ช่องปิวแล้วกัน ขอให้ ถ้าคลิปนี้โดนลิขสิทธิ์ก็แค่คลิปนี้นะ แต่ว่าคลิปอื่นผมไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ เพราะว่าส่วนมากผมก็ไม่ได้แบบอะไรทำให้มีลิขสิทธิ์อะไร โอเค เรามาเล่นอีกสักรอบหนึ่ง โอ้โห โอเค ก็พอประมาณพอนะ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าโดนลิขสิทธิ์ก็ ไม่รู้แล้วครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ